กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของสมเด็จแมวหรือว่าโกแมวของวงการตัวลายกันเพื่อนในขณะนี้นะครับเริ่มมีหลายหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบกันเพื่อนพฤติกรรมของโกแมวสร้างตำนานสร้างวีรกรรมอีกแล้วกันเพื่อนหลายคนไม่เชื่อว่าเขาติดคุกอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจกันเพื่อนเขาเหมือนคนปริศนาเหมือนคนล่องหนไปแล้วในขณะนี้กันเพื่อนการที่เขาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจถ้าเป็นนักโทษทั่วๆไปก็อาจจะมีคนเข้าใจว่าป่วยหนักแต่ตรงนี้เองเขาดันไปอยู่ห้องสูตรห้อง VIP ในเมื่อเขาอ้างว่าป่วยหนักหามออกมากลางค่ำกลางคืนทำไมไม่อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ทำไมไม่อยู่ห้องตรวจโรคหรือว่าห้องรักษาตัวไปอยู่ห้อง VIP นอนจิบกาแฟนอนดูวิวแบบชิลๆลักษณะแบบนี้หลายคนก็เลยสงสัยว่านี่มันป่วยทิพย์หรือไม่หรือว่าเป็นวิธีการหลบเลี่ยงการหลบหนีอาจจะนอนอยู่บ้านก็เป็นไปได้กันเพื่อนสำหรับคลิปนี้เองนะผมจะมาสรุปเรื่องราวความ VIP ของโกแมวให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆว่าทำไมโกแมวเขาถึงตรวจสอบมันแตกต่างจากการติดคุกของคนธรรมดายังไงมาฟังเรื่องราวของโกแมวสมเด็จแดนเจ็ดพิเศษกรุงเทพกันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะครับต้องกราบขออภัยทุกท่านนะที่รักในตัวตนของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรการที่ผมเรียกว่าโกแมวหรือว่าสมเด็จแมวตรงนี้ไม่ได้เป็นการบูลลี่หรือว่าดูถูกท่านแต่ประการใดคนคุกเขาเรียกกันแบบนี้จริงๆกันเพื่อนในเมื่อท่านเองเป็นนักโทษชายเราก็ต้องเรียกให้เกียรติท่านกันเพื่อนท่านอยู่ในตำแหน่งนี้เราก็ต้องเรียกแบบนี้กันเพื่อนตอนที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็เรียกนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรในเมื่อตอนนี้ท่านเป็นนักโทษชายผมก็เรียกตามวิถีของคนคุกนั่นก็คือโกแมวหรือว่าสมเด็จแมวอาจจะเรียกว่าน้าผู้ใหญ่อาจจะเรียกว่าลุงผู้ใหญ่ก็ยังได้ตรงนี้เองมันเป็นวิถีของคนคุกกันเพื่อนในเมื่อท่านเองติดคุกอยู่เราก็เรียกให้เกียรติท่านตามวิถีของคนคุกกันเพื่อนจะไปเรียกว่านายทักษิณชินวัตรจะไปเรียกว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรมันก็ดูเหมือนไม่ให้เกียรติเรือนจำมันก็ดูเหมือนไม่ให้เกียรติราชทัณฑ์กันเพื่อนเราก็ต้องเอาวิถีชีวิตข้างในมาเรียกท่านมันถึงจะถูกกันเพื่อนตรงนี้เองอยากให้เพื่อนเข้าใจกันเพื่อนไม่ใช่เป็นการลบหลู่แต่ประการใดทีนี้เรามาฟังวิถีชีวิตของโกแมวในความ VIP ของท่านก็แล้วกันกันเพื่อนคำถามแรกเลยนะครับที่ผู้คนสงสัยว่าทำไมโกแมวแกไม่ยอมตัดผมกันเพื่อนเนื่องจากว่ามีญาติๆของนักโทษหลายคนเวลาเขาไปเยี่ยมญาติผมสั้นผมเกลียนกันทั้งนั้นแต่สำหรับโกแมวหรือว่าสมเด็จแมวของเราไม่จำเป็นต้องตัดผมตรงนี้เองนะครับกรมราชทัณฑ์ก็ออกมาอ้างว่าสมเด็จแมวแกผมสั้นอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้อีกอย่างหนึ่งคือแกเป็นผู้สูงอายุตรงนี้เองมีข้อยกเว้นต้องบอกแบบนี้นะครับการที่เข้าไปในเรือนจำไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ คุณจะไม่ตัดผมได้มันมีอยู่กรณีเดียวกันเพื่อน นั่นก็คือกรณีที่ญาติจะมาประกันตัวกันเพื่อนตรงนี้เองเราสามารถบอกกับเจ้าหน้าที่ได้ว่าเราขอไม่ตัดผมกันเพื่อน นอกนั้นตัดหมดกันเพื่อนไม่ว่าจะยากดีมีจนไม่ว่าจะหนุ่มจะแก่ตรงนี้เองหัวเกรียนหมดกันเพื่อนตัดทรงผมนักเรียน เว้นแต่ว่าเราอยู่ไปนานๆแล้วเราได้เป็นผู้ช่วยงานหรือว่าผู้ช่วยเหลือ ตรงนั้นเองเขาจะให้ไว้ผมลองทรงได้กันเพื่อน ข้อที่สองที่โกแมวแหกนั่นก็คือการแต่งตัวกันเพื่อน ปกติแล้วนะครับนักโทษที่ผ่านการตัดสินเป็นนักโทษเด็ดขาดแล้วเขาจะให้ใส่กางเกงจับหมูเสื้อกุยเฮงกันเพื่อน ตรงนี้เองนะครับเสื้อจะเป็นสีฟ้าส่วนกางเกงจะเป็นสีกรมท่ากันเพื่อน เป็นชุดของนักโทษที่มีการกำหนดมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์ของเรือนจำทั่วประเทศกันเพื่อน นี่คือกฎกติกาที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อให้นักโทษทำตามกันเพื่อน ตรงนี้เองนะครับโกแมวแกระดับ VIP แกระดับสมเด็จแกก็เลยไม่ใส่ชุดนักโทษกันเพื่อน แกใส่ชุดขาวธรรมดากันเพื่อน เจตนาของแกไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรกันเพื่อน แกอยากจะสวดมนต์แกอยากจะทำวัดเช้าวัดเย็นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่แกเลือกที่จะใส่ชุดขาวกันเพื่อน เป็นข้อยกเว้นที่หลายคนแปลกใจกันเพื่อน มันไม่มีข้อยกเว้นในเรือนจำเรื่องของการใส่ชุดกันเพื่อน ตรงนั้นเองนะครับจะมาอ้างว่าปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้กันเพื่อนในนั้นมันเรือนจำไม่ใช่วัดกันเพื่อน แต่ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลกลใดนะครับ เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์หรือว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำถึงให้แกใส่ชุดขาวได้กันเพื่อน โดยปกติแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์หรือว่าเจ้าหน้าที่ของเรือนจำเขาจะไม่ยอมนักโทษกันเพื่อน ถ้ามีใครอ้างเหตุผลหนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวมันก็มีคนที่สองที่สามอ้างเหมือนกันกันเพื่อน ลักษณะแบบนี้มันจะเป็นเหมือนไฟลามทุ่งกันเพื่อน ดังนั้นนะครับกรณีแบบนี้จึงทำให้ผู้คนที่เคยติดคุกหรือว่าญาตินักโทษสงสัยว่านักโทษเองมีข้อต่อรองกับเจ้าหน้าที่เรือนจำได้ด้วยหรือ นี่คือคำถามที่หลายๆคนสงสัยครับเพื่อน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกในระดับหนึ่งเรื่องของการแต่งตัวกันเพื่อน ทีนี้นะเรื่องที่สามที่ผู้คนสงสัยในพฤติกรรมของโกแมวคือการเข้าไปอยู่ในเรือนจำของโกแมวกันเพื่อน แกเข้าไปอยู่ในแดนพยาบาลแกไม่ได้ไปอยู่ในแดนแรกรับ โดยปกติแล้วนะนักโทษที่เข้าไปใหม่ต้องเข้าไปอยู่ในแดนแรกรับกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นกฎกติกาของทางเรือนจำแต่สำหรับโกแมวของเราแกตึงเกินกันเพื่อนแกก็เลยไปอยู่ในแดนพยาบาล หลายคนนะครับบอกว่าโกแมวเองแกป่วยกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นข้ออ้างที่แกไปอยู่ในแดนพยาบาล ดังนั้นถ้าคนอื่นนะครับป่วยแบบแกสามารถไปอยู่ในแดนพยาบาลได้หรือไม่ นี่คือคำถามกันเพื่อน เพราะว่ามีญาติญาตินักโทษหลายคนนะครับที่เขาป่วยเรื้อรังป่วยเป็นโรคติดต่อป่วยเป็นโรคร้ายแรง ลักษณะแบบนี้ญาติเขาติดคุกไปทำไมไปอยู่ในแดนแรกรับทำไมโกแมวเองถึง VIP แบบสุดๆไปอยู่ในแดนพยาบาลนอนห้องแอร์แยกขังอีกต่างหาก ลักษณะแบบนี้มันไม่แฟร์มันไม่เสมอกันครับเพื่อน ในเมื่อเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์เจ้าหน้าที่เรือนจำมักจะบอกกับนักโทษเสมอว่าทุกคนคือนักโทษเหมือนกัน แต่ทำไมถึงมีนักโทษ VIP นักโทษที่ใช้อภิสิทธิ์ตรงนี้แยกขังต่างหาก ลักษณะแบบนี้มันไม่แฟร์กับนักโทษคนอื่นครับเพื่อน ญาติของนักโทษหลายคนเขาก็ไม่พอใจกันเพื่อนบางทีญาติเขาป่วยเป็นโรคร้ายแรงไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ปล่อยให้ปนกับนักโทษทั่วๆไปไม่มีการเอาออกมารักษาแต่ทำไมในกรณีของทักษิณแค่มีเอกสารรับรองตรงนี้เองถึงกับแยกขังกันเลยตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นคำถามของผู้คนลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงประเด็นสุดท้ายคำถามสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นั่นก็คือการแทงขังกลางดึกนำตัวโกแมวออกมาโรงพยาบาลนอกลักษณะแบบนี้ทำได้หรือไม่ต้องบอกแบบนี้นะครับตามกฎกติกาโดยทั่วๆไปเขาไม่ทำกันนะเพื่อนในสมัยก่อนผมย้อนกลับไปนิดนึงกันเพื่อนเพื่อให้เพื่อนเข้าใจทำไมเขาถึงเอานักโทษขึ้นไปตอนสี่โมงรู้ไหมครับเพื่อนเนื่องจากว่ามันยังมีแสงสว่างอยู่กันเพื่อนรอมืดไม่ได้กันเพื่อนเดี๋ยวนักโทษหลบหนีเดี๋ยวนักโทษแหกหักตรงนี้เองนะเจ้าหน้าที่ก็เลยให้นักโทษขึ้นไปบนเรือนนอนตั้งแต่สี่โมงกันเพื่อนพอถึงสี่โมงเจ้าหน้าที่ก็จะมาปิดขังก็จะมาล็อกขังกันเพื่อนไม่มีการเปิดแต่ประการใดจะมาเปิดอีกทีก็ตอนเช้ากันเพื่อนในกรณีที่เขาจะเปิดขังตอนกลางคืนมีอยู่ไม่กี่กรณีกันเพื่อนกรณีแรกก็คือกรณีที่นักโทษได้รับการประกันตัวตรงนี้เองเขาจะเปิดขังให้กันเพื่อนโดยปกติแล้วนะนักโทษที่ได้รับการประกันตัวก็จะกลับมาปล่อยตัวที่เรือนจำกันเพื่อนในกรณีที่เราติดคุกอยู่แล้วแล้วญาติของเราหาเงินหาทองมาประกันตัวได้ลักษณะแบบนี้นะเอกสารจะถูกส่งมากับรถนักโทษกันเพื่อนกว่าจะมาถึงเรือนจำมันก็ประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นเขาทำเอกสารอีกก็ประมาณทุ่มสองทุ่มเขาก็จะปล่อยตัวนักโทษที่ได้รับการประกันตัวตอนทุ่มสองทุ่มกันเพื่อนแต่ถ้านักโทษพ้นโทษโดยทั่วๆไปเขาจะปล่อยตอนกลางวันกันเพื่อนไม่มีใครเขาปล่อยตัวตอนกลางคืนกันเพื่อนถ้าเราพ้นโทษครบกำหนดกันเพื่อนลักษณะแบบนี้ปล่อยกลางวันแน่นอนปล่อยตอนเช้าปล่อยตอนบ่ายก็แล้วแต่โอกาสแล้วแต่การทำเอกสารของเรือนจำส่วนมากแล้วเขาจะปล่อยตอนสายๆกันเพื่อนนี่คือนักโทษพ้นโทษแต่ถ้านักโทษประกันตัวก็จะออกตอนมืดๆหน่อยลักษณะแบบนี้เจ้าหน้าที่จะไปเปิดขังให้กันเพื่อนส่วนกรณีที่สองนั่นก็คือนักโทษเข้ามาใหม่กันเพื่อนจะเกิดขึ้นในแดนแรกรับเท่านั้นกันเพื่อนนักโทษที่เข้ามาใหม่นะครับกว่าจะถึงเรือนจำก็ประมาณ สี่ห้า โมงเย็นกันเพื่อนมากับรถนักโทษมากับรถเรือนจำกว่าจะกินข้าวกว่าจะอาบน้ำกว่าจะทำเอกสารก็ประมาณ สองสาม ทุ่มกันเพื่อนหลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะพาขึ้นเรือนนอนกันเพื่อนไปอยู่ในแดนแรกแล้วเพื่อนๆลักษณะแบบนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จะเปิดขังให้กันเพื่อนส่วนกรณีเจ็บไข้ได้ป่วยยามกลางค่ำกลางคืนลักษณะแบบนี้เขาไม่เปิดขังให้กันเพื่อนเพื่อนๆนอนตัวร้อนเพื่อนๆนอนปวดตัวก็ต้องนอนทุกข์ทรมานจนกว่าจะเช้ากันเพื่อนอย่างดีเจ้าหน้าที่ก็หายาพารามาให้กินกันเพื่อนเขาไม่เปิดขังเขาไม่แทงขังให้เราออกมากันเพื่อนกรณีของโกแมวที่แกออกมากลางดึกกลางดื่นนึกว่ามาเซเว่นนึกว่ามาซื้อข้าวหน้าปากซอยลักษณะแบบนี้เขาไม่ทำกันกันเพื่อนไม่เคยมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นกันเพื่อนเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมครับเพื่อนตรงนี้เองเราต้องเข้าใจกันเพื่อนว่าในห้องขังหนึ่งนะครับมีนักโทษประมาณ สี่ สิบห้าสิบ คน เจ้าหน้าที่ในแต่ละแดนมันน้อยกันเพื่อนบางกะบางเวรอยู่กันแค่ สี่ห้า คน ลักษณะแบบนี้เขาไม่กล้าเปิดขัง เขาไม่กล้าแทงขังกันเพื่อนกลัวนักโทษก่อจลาจลกลัวนักโทษแตกฮือกลัวนักโทษแหกหัก ถ้าเป็นแบบนั้นเจ้าหน้าที่เอาไม่อยู่มันจะชิบหายกันหมดกันเพื่อน ตรงนี้เองเขาจึงไม่เปิดขังให้ยามกลางค่ำกลางคืน ไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยในลักษณะแบบใดก็ต้องรอจนเช้ากันเพื่อน อย่าว่าแต่เจ็บป่วยเลยกันเพื่อน ขนาดคนตายเขายังไม่เอาออกจากห้องขังกันเพื่อน กรณีที่มีคนเสียชีวิตนะครับ ตรงนั้นเองเขาจะแยกกันเพื่อน แยกนักโทษให้เป็นที่ว่างกันเพื่อนแล้วเอาศพวางไว้ในห้องขัง ลักษณะแบบนี้เขาไม่เคลื่อนย้ายกันเพื่อน ขนาดคนตายเขายังรอเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบตอนเช้ากันเพื่อน กู้ภัยเองก็ต้องมาตอนเช้ากันเพื่อน ไม่มีการเคลื่อนย้ายศพ ไม่มีการนำศพออกจากห้องแต่ประการใด ตรงนี้เองต้องรอเช้าอย่างเดียวกันเพื่อน คนตายยังไม่ย้ายนับประสาอะไรกับคนป่วยกันเพื่อน แต่สำหรับโกแมวของผมแล้วแกออกมากลางค่ำกลางคืนอยากออกตอนไหนก็ออกกันเพื่อน โดยปกติแล้วนะคนตายจะมีการประกาศปล่อยตัวเป็นกรณีพิเศษกันเพื่อน เพื่อไม่ให้วิญญาณติดค้างอยู่ในเรือนจำแต่กรณีของโกแมวผมเองก็ไม่แน่ใจว่าแกใช้เส้นสายอะไรหรือว่าประกาศอะไรพิเศษหรือเปล่าถึงได้ออกมากลางค่ำกลางคืน ลักษณะแบบนี้ผู้คนก็เลยสงสัยกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องความสุดโต่งนี่ก็คือเรื่องความ VIP ของโกแมวกันเพื่อน คนคนหนึ่งที่มีโทษจำคุกแต่ติดคุกไม่เหมือนชาวบ้าน ดังนั้นชาวบ้านร้านตลาดหลายคนเขาก็เลยสงสัยว่าถ้าญาติของเขาติดคุกทำเหมือนโกแมวได้หรือไม่ นี่คือคำถามจากญาติญาตินักโทษกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะเราก็ได้แต่หวังว่าสังคมนี้จะเกิดความเสมอภาคเกิดความทัดเทียมกัน คนเหมือนกันก็ต้องเท่ากันกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟัง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันเพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็ต้องกราบขออภัยอีกหนึ่งครั้งสำหรับแฟนคลับของโกแมวกันเพื่อน ตรงนี้เองเล่าให้ฟังเฉยๆกันเพื่อนถึงที่มาที่ไป ไม่ได้เป็นการเจาะหรือว่าบูลลี่ท่านแต่ประการใดเป็นการเสนอข่าวอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองกันเพื่อน หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้กันเพื่อน หากเพื่อนเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม